คุณป้าสวัสดีครับ อ้าวมานพ ไปไงมาไงล่ะ ถึงได้มาหาป้าถึงที่นี่ คือว่าตอนนี้ผมมีปัญหาครอบครัวนิดหน่อยครับ เมียของผมเขาทิ้งไปมีคนใหม่แล้วครับ อ้าวใจเย็นๆนะ เดี๋ยวค่อยพูดกันแล้วกัน เข้ามาในบ้านก่อน ดื่มน้ำเย็นๆซะก่อนนะ เดินทางตั้งหลายชั่วโมงแบบนี้ คงจะเหนื่อยล้าน่าดู เมื่อป้าได้เห็นสีหน้าของผม มีอาการสีหน้าไม่ค่อยดีนัก อันนี้น้ำเย็นๆจ้ะ เดี๋ยวค่อยพูดกันแล้วกันนะ ดื่มน้ำให้หายเหนื่อยก่อน ขอบคุณคุณป้ามากนะครับ นอกจากพ่อแม่ก็มีคุณป้าคนนี้แหละครับ ที่คอยดูแลและสั่งสอนผมให้เป็นคนดีถึงทุกวันนี้ครับ เมื่อก่อนสมัยตอนผมเป็นวัยรุ่น ผมเคยเดินทางผิดพลาดมาก่อนครับ ซึ่งผมไม่ค่อยเชื่อพ่อแม่สักเท่าไหร่ เรียกได้ว่าเป็นคนที่ดื้อรั้นก็ว่าได้ครับ แต่มีป้าคนนี้แหละครับ ที่ทำให้ผมได้เปลี่ยนแปลงไป ป้าของผม เธอได้แต่งงานกับชาวต่างชาติครับ และก็ได้มาสร้างธุรกิจในเมืองเศรษฐกิจที่ดีครับ ธุรกิจของป้าตอนนี้ก็มีอพาร์ตเมนต์ครับ บอกเลยว่าสร้างเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอสำหรับนักท่องเที่ยวและชาวต่างชาติ และคนที่มาทำงานที่นี่ด้วยครับ ตรงนี้คือแหล่งเศรษฐกิจที่ดี ป้าของผมเป็นคนที่อ่านเกมขาด ลงทุนแล้วรู้ว่าจะได้กำไร ป้าของผมก็เลยลงทุนตรงนี้ครับ และอีกอย่างป้าของผมก็มีธุรกิจส่วนตัวหลายอย่างเลยครับ นอกจากอพาร์ตเมนต์แล้วก็เปิดสถานบันเทิงแหล่งท่องเที่ยว ร้านอาหารอีกด้วยครับ ผมและนับถือป้าของผมคนนี้มากครับ เป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งที่สุด และก็เก่งที่สุดสำหรับผมเลยนะครับ ผมขอยกเป็นไอดอลสำหรับผมเลย จากเมื่อก่อนครอบครัวของผมและป้า พวกเราไม่มีอะไรติดตัวแม้แต่สักนิดเดียว แม้กระทั่งที่ทำกิน ครอบครัวของเราก็ยังต้องอาศัยเขาทำอยู่เลยนะครับ ตั้งแต่ที่ป้าตัดสินใจแต่งงานกับชาวต่างชาติ ป้าก็เก็บหอมรอมริบเอาไว้ และก็เอามาลงทุนสร้างสร้างกิจการของป้า จนตอนนี้กิจการของป้าและธุรกิจได้สำเร็จลุล่วงได้ดี ป้าครับ พอดีว่าผมออกจากงานที่เดิมแล้วครับ ผมขออนุญาตมาทำงานกับป้าได้ไหมครับ ป้ามีงานให้ผมทำไหมครับ มีสิจ๊ะทำไมถึงจะไม่มีล่ะสำหรับมานพแล้วให้อยู่ฟรีๆก็ได้ ป้าไม่ว่าหรอก คนกันเองทั้งนั้น หลังจากที่ป้าพูดจบ ป้าก็ได้เอามือของป้ามากุมที่มือของผมเอาไว้ เหมือนกับว่าเป็นกำลังใจให้ผมเล็กๆน้อยๆครับ และสายตาของป้าได้ส่งยิ้มหวานให้กับผม ตาของป้านั้นช่างหยาดเยิ้มเหลือเกินนะครับ ลืมบอกไปว่า ป้าของผม เธอเป็นคนที่หุ่นดี ถึงแม้ว่าจะอายุ สี่สิบห้า ปีแล้วก็ตามครับ แต่ถ้าเกิดไม่บอกอายุ ใครๆก็คงคิดว่าป้าอายุ สามสิบ ต้นๆ เพราะว่าเธอเป็นคนที่ดูแลผิวพรรณและสุขภาพดีมากเลยนะครับ และเรื่องออกกำลังกาย ป้าไม่เคยขาดแม้แต่สักวันเดียว ถึงแม้ว่าเราสองคนจะอยู่ห่างกันก็ตาม เมื่อก่อนยอมรับว่าผมสนิทกันกับป้ามากกว่าพ่อแม่อีกครับ แต่ตอนนี้ผมมีครอบครัว ผมก็เลยออกมาทำงาน และห่างไกลจากพ่อแม่ คนที่ใกล้ที่สุดนั่นก็คือป้าครับ ผมแต่งงานกับเมียของผม ได้ประมาณสามปีแล้วครับ ตอนแรกผมคิดที่จะมีเจ้าตัวน้อยให้กับ พ่อแม่ของผมเอาไว้เลี้ยงที่บ้าน แต่มันก็เป็นไปไม่ได้ แต่มันก็เป็นโชคดีของผมอีกเช่นเคยครับ เมื่อความรักของผมนั้นมันไปกันไม่ได้ เราก็เลยต้องแยกทางกัน แต่ผมกับป้าเราโทรหากันคุยกันอยู่เป็นประจำครับ เมื่อผมได้สบตาสายตาอันหยาดหยาดเยิ้มของป้าและรอยยิ้มอันหวานหวานมันทำให้ผมตอนนี้ได้คิดอะไรไปไกลเกินกว่าป้าแล้วครับ ทั้งสวยหุ่นดี ผิวดีแบบนี้ เป็นใครจะอดใจไหวล่ะครับ ใช่ไหมครับ นี่ มานพ ตอนนี้น่ะ อย่าเพิ่งทำงานเลยนะ พักผ่อนให้สบายใจก่อนนะ แล้วค่อยมาคุยกับป้าอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ป้าอยากจะให้มานพพักผ่อนเยอะๆ รู้ไหม ตั้งแต่ที่เธอแต่งงานไป ป้าก็เป็นห่วงเธอมากเลยนะ เพราะป้าดูออกว่าผู้หญิงคนนั้น เขาไม่รักเธอจริงหรอก และสุดท้ายมันก็เป็นจริงอย่างที่ป้าดูออก แต่ป้าก็ไม่กล้าเตือน เพราะเรื่องแบบนี้ มันบอกมันสอนกันไม่ได้ ไป ขึ้นไปอาบน้ำแต่งตัว แล้วก็ลงมาทานข้าวนะ เดี๋ยวป้าเองจะทำกับข้าวไว้รอนะ หลังจากที่พูดจบ ผมก็เดินขึ้นห้อง แล้วก็อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า ทันทีที่อาบเสร็จ ผมจึงรีบลงมาช่วยป้าทำกับข้าว ช่วยกันคนละเล็กคนละน้อย ผมเองก็ไม่อยากจะให้ป้าเหนื่อยเหมือนกัน เพราะว่าตั้งแต่ที่ผมจำความได้ ป้าก็ดูแลผมเป็นอย่างดี ตอนนี้ผมโตแล้ว ผมกลับมีความคิดว่า ผมอยากจะตอบแทนคุณป้ามากกว่านี้ครับ และผมก็มาช่วยงานครัวคุณป้า ป้าครับ เดี๋ยวผมช่วยนะครับ และหลังจากนั้นมือของผมก็ไปโดนมือของป้าอีกครั้งหนึ่งครับ ซึ่งตอนนี้ผมมีอาการใจหวิวๆแบบบอกไม่ถูกเลยครับ ตัวก็ร้อนเผา หน้าของผมก็เริ่มแดงทุกที ซึ่งผมถ้าเกิดว่ามีอาการแบบนั้น หรือว่าเขินอาย ผมมักจะแสดงแสดงออกทางร่างกาย ผมเป็นคนที่เก็บอารมณ์ตัวเองไม่อยู่ครับ นี่มานพเป็นอะไรหรือเปล่าล่ะ ทำไมหน้าแดง ไม่สบายหรือเปล่า นั่งรถโต้ลมหรือเปล่าเนี่ย ผมนั่งรถไฟมาครับ เพราะว่ามันประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทางดีครับ เปล่าหรอกครับป้า ไม่ได้เป็นไรครับ ผมเริ่มพูดตะกุกตะกัก ผมก็โมโหตัวเองเหมือนกันครับ ว่าทำไมผมต้องมีอาการแบบนี้ ทั้งที่ป้าเป็นป้าของผมแท้ๆครับ มันไม่สมควร ป้าเป็นคนที่ดูแลผมตั้งแต่เล็ก ผมจึงพยายามควบคุมสติของตัวเองให้อยู่ หลังจากนั้นเราสองคนก็นั่งทานข้าวด้วยกัน ถามถึงเรื่องราวต่างๆ ผมก็เล่าอธิบายเหตุการณ์ทั้งหมดให้กับป้าฟังทุกอย่างเลยครับ มันก็แน่แหละครับ เมียเพิ่งทิ้งมา มันก็มีอาการซึมๆเศร้าๆเป็นธรรมดา แต่รู้ไหมครับว่า ป้าของผม เธอสามารถทำให้ผมลืมเรื่องราวความทุกข์ทุกอย่างได้ ป้าของผมพยายามชวนพูดคุยในทางอื่น โดยที่ไม่ให้ผมคิดเรื่องนี้ครับ นี่มาโนะกินข้าวเสร็จแล้ว เดี๋ยวป้าจะพาเธอออกไปข้างนอกนะ เออ คือว่าป้าครับ ผมไม่อยากจะรบกวนป้า ป้าพักผ่อนเถอะนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าป้าก็ต้องออกไปทำงานอีก ไม่เป็นไรหรอก พอดีว่าป้ามีคนที่ไว้ใจได้ให้ดูแลงานได้แล้ว พรุ่งนี้ป้าหยุดสักหนึ่งวัน เดี๋ยวจะพามานพไปเที่ยวให้เต็มที่เลยนะ เออ คือว่า ไม่ต้องคือนะ ไม่ต้องมีเหตุผลใดๆทั้งสิ้น ป้าเต็มใจพาไป รู้ไหม ป้าไม่อยากจะให้มานพคิดมากนะ อยากจะให้มานพสบายใจ ถ้าเรา move on ไวๆความสุขก็จะมาหาเราเร็วๆนะ มันก็แค่ผู้หญิงหนึ่งคนที่ทิ้งไป แต่มันก็ยังมีผู้หญิงอีกมากมายนะ ที่รอมานพอยู่ คิดเสียว่าผู้หญิงคนนั้นเขายังไม่ใช่เนื้อคู่ของมานพ เป็นยังไงบ้างล่ะ ห้องนอน พอดีว่า ป้าก็ไม่ได้เตรียมอะไรไว้ เพราะเธอไม่บอกล่วงหน้า นอนได้หรือเปล่าล่ะ โถป้า ห้องนอนใหญ่สักขนาดนี้ ผมนอนไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าจะยังไงแล้วล่ะป้า ป้าจำได้ไหมว่าสมัยเมื่อก่อน เรานอนในห้องเล็กๆแออัดมาก เราก็ผ่านมาได้แล้วนะป้า นี่ป้าพูดถึงแล้ว ผมละอิจฉาชีวิตป้ามากเลยนะครับ ป้าเป็นคนที่สวยและเก่งและฉลาดมากเลยนะครับ ธุรกิจของป้าก็ไปได้ดีทุกอย่างสำเร็จไปทุกอย่างเลยนะครับ ป้าเก่งมากที่ดูแลกิจการคนเดียว ไม่เก่งหรอกมานพมันก็ต้องทำแหละ ก็จำได้แหละว่า เมื่อก่อนชีวิตของเราเป็นแบบไหน ป้าไม่อยากจะกลับไปอยู่จุดเดิม คนเรานะ ก็ต้องหาตัวเลือกดีๆ ให้กับชีวิตของเราเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ตอนนี้ป้าก็อายุเริ่มจะมากขึ้นแล้วนะ ก็จะดูแลกิจการคนเดียวไม่ไหวแล้วแหละ ป้าคิดว่าป้าก็คงจะหาใครสักคน มาดูแลกิจการต่อช่วยป้า เออ ป้าคงไม่ต้องหาใครแล้วแหละ งั้นมานพมาดูแลงานช่วยป้านะ เออ คือป้าครับ ผมไม่มีประสบการณ์ทางด้านด้านนี้เลยนะครับ ไม่เป็นไรหรอก ป้าก็ไม่เคยมี ป้าก็เรียนรู้ เดี๋ยวป้าจะสอนเธอเองนะ และป้าก็ไม่มีใคร ทายาทป้าก็ไม่มี กิจการทั้งหมด ป้าตั้งใจว่าจะมอบให้มานพคนเดียว ถ้าเธอไม่เรียนรู้งาน เดี๋ยวกิจการของป้าก็คงจะพังเอานะ ป้าไว้ใจมานพมากนะ อย่าทำให้ป้าผิดหวังก็แล้วกัน การที่ผมมาหาป้าในครั้งนี้ ผมไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะมีเซอร์ไพรส์ใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับ และพลิกชีวิตของผมทันที นี่นะ ถ้าเกิดว่าเธอเป็นคนดูแลกิจการทั้งหมด สาวๆคนไหนที่เธออยากได้ รับรองว่าเขาวิ่งมาหาเธอแน่นอน หลังจากนั้นเธอก็เลือกเอาเลยว่าเธอจะเอาคนไหนกันแน่ เธอพอใจคนไหน เชิดใส่เมียเก่าของเธอได้เลยนะ เมื่อป้าพูดแบบนี้ ผมก็ยิ่งมีกำลังใจ และรู้สึกว่า ผมอยากจะเริ่มเรียนรู้งานเร็วๆกว่านี้ครับ ป้าพูดให้กำลังใจผมแบบนี้ ผมก็ยิ่งมีกำลังใจมากขึ้นครับ ขอบคุณครับป้า แต่ว่าผมเกรงใจป้ามากเลยนะครับ เกรงใจทำไมล่ะ ก็ป้าไม่มีใครอยู่แล้วนี่ เราก็มีกันแค่นี้ ทุกอย่างที่เป็นของป้า ป้า ได้มอบให้เป็นของมานพหมดเลยนะ ขอบคุณครับป้า ผมไม่รู้ว่าจะตอบแทนคุณป้ายังไงดีสำหรับของขวัญสุดพิเศษ ทั้งชีวิตของผม ไม่ต้องตอบแทนอะไรหรอกนะมานพ ป้าขออย่างเดียว ขอให้มานพเป็นคนดีก็พอ และตั้งใจทำงาน สานต่อกิจการของป้า แค่นั้นป้าก็ดีใจแล้วแหละ เออป้าครับ ว่าแต่ป้า อยู่คนเดียวมานาน ป้าไม่เหงาบ้างหรอครับ อายุป้าก็ยังไม่เยอะเลยนะครับ ทำไมป้าถึงไม่หาคนรู้ใจสักคนมาช่วยงานป้าล่ะครับ สมัยนี้นะ หาคนรู้ใจยากและหาคนที่จริงใจยากมากนะ มานพ ป้าไม่ใช่ว่าไม่หา ป้าก็หาเหมือนกัน แต่ทุกคนที่เข้ามาในชีวิตของป้า ต่างก็พาหาผลประโยชน์กับป้าทั้งนั้นแหละ เมื่อป้ารู้แบบนี้ ป้าก็ไม่สนใจใครอีกเลย แล้วป้าไม่เหงาหรอครับ ไอ้เหงามันก็เหงาแหละ ก็ของมันชอบชอบอยู่แล้วเนาะ แต่ทุกวันนี้มันก็มีตัวเลือกเยอะ ก็ไปตามสถานที่ต่างๆ แบบความสัมพันธ์แบบไม่ผูกมัดใดๆทั้งสิ้น อะไรประมาณนี้ เธอเข้าใจไหมที่ป้าสื่อ อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เป็นแบบนี้เอง เห็นป้าอยู่คนเดียวแบบนี้ ป้าก็ไม่ปล่อยให้ตัวเองเหงาหรอกนะ ดีซะอีก เราไม่ต้องผูกมัดหรือมีพันธะกับใครทั้งสิ้น ไม่ต้องมาตามง้อตามเอาใจใส่ ตื่นเช้ามาต่างคนต่างแยกย้ายก็จบ แค่นี้ ถ้ามานพอยากจะลองก็ลองดูได้นะ ตอนนี้มานพยังไม่มีกำลังทรัพย์สักเท่าไหร่ แต่พอมานพมีกำลังทรัพย์ รับรองได้ว่ามานพจะติดใจเหมือนกับป้านี่แหละ และมานพจะไม่สนใจผู้หญิงคนใด คนหนึ่งมาโดนเคียงข้างแน่นอน หลังจากที่พูดจบ ป้าก็เดินเข้าใกล้มาหาผม และก็มานั่งข้างๆผมครับ พร้อมทั้งเอามือมาทาบตรงอกสามศอกของลูกผู้ชายอย่างผมครับ และป้าก็ทำหน้าตกใจ โอ้ ใช้ได้เลยนะเนี่ย นี่ มานพสนใจจะทำงาน เป็นเด็กเสิร์ฟไหมล่ะ ทิปดีด้วยนะ หุ่นล่ำแบบนี้ มีคนติดเพียบ คืนนึงได้หลายตังค์เลยนะ เออ คือผมไม่กล้าครับ และผมก็ไม่เคยทำงานแบบนี้ด้วยครับ เคยทำงานแต่บริษัทอย่างเดียว พูดตรงๆว่าผมอายครับ นี่ ถ้าเธอมัวแต่เขินอาย เธอก็ไม่มีวันที่จะก้าวหน้าในชีวิตนะ ไหนว่าดูป้าเป็นตัวอย่างไง ดูสิ ตอนแรกป้าก็ไม่กล้าเหมือนกันแหละ แต่ด้วยความจนมันน่ากลัวไง ป้าก็เลยต้องยอมทำทุกอย่าง แบกหน้า ไปทำงานทุกอย่างสารพัด จนในที่สุด ป้าก็ได้มีวันนี้ได้ เออ ก็ได้ครับป้า แต่ว่าผมขอทำใจก่อนนะครับ และหลังจากนั้นผมทำใจได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับ และผมก็เริ่มทำงาน ตรงนี้ทันที ซึ่งตอนแรกทุกคนก็น่าจะเป็นเหมือนกันหมดนะครับ ก็เขินอายทำตัวไม่ถูก แต่สุดท้ายผมก็ทำงานและได้ฝึกภาษาไปเรื่อยๆ จนในที่สุดผมก็เก่งภาษาและเรียนรู้งานของคุณป้าได้อย่างรวดเร็วครับ ป้าสอนงานให้ผมดูแลกิจการทุกอย่าง ตอนนี้ก็เป็นระยะเวลาหนึ่งปีแล้วครับ ป้าไว้ใจผม ให้ผมดูแลคนเดียว ซึ่งผมก็ให้ป้าไปเที่ยวพักผ่อนได้อย่างเต็มที่เลยครับ ป้าก็ใช้ชีวิตของป้าตามที่ป้าต้องการเลย ลืมบอกไปว่าพ่อแม่ของผมท่านได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ เรื่องที่ป้าพาผู้ชายเข้ามาในบ้าน ซึ่งเล่นจ้ำจี้จ้ำไชกันอยู่ ผมนั้นถือว่าเป็นเรื่องปกติแล้วครับ อันไหนที่ป้ามีความสุข ผมก็ไม่เคยห้ามป้าเลยนะครับ แต่บางทีผมก็อดเป็นห่วงไม่ได้ ผมจึงได้เข้าหาป้าและก็พูดคุยเรื่องนี้ครับ อยากจะให้ป้าหยุด ป้าครับ พอดีว่าผมเป็นห่วงป้ามากเลยนะครับ ผมอยากจะให้ป้าหยุดเรื่องผู้ชายได้ไหมครับ ตอนนี้ป้าก็เริ่มจะอายุเยอะมากแล้วนะครับ ป้าควรที่จะหาคนที่เป็นตัวเป็นตนสักทีแล้วนะครับ ไม่หรอก ก็อย่างที่ป้าพูดนั่นแหละ ผู้ชายทุกคนน่ะ ไม่มีใครที่จะรักป้าจริงหรอกนะ มีสิครับป้า ถ้าเกิดว่าป้าเปิดใจดู ป้าก็คงจะเจอนะครับ วันนี้ป้าของผมเขาดื่มบ้างเล็กน้อยครับ เวลาที่เธอพูด เธอเหมือนกับไม่ค่อยรู้สึกตัวสักเท่าไหร่ แล้วเธอก็เดินมาหาผม แล้วกระซิบที่ข้างหูผมว่า งั้นป้าขอลองกับเธอได้ไหมล่ะ เพราะป้าไม่ไว้ใจใคร ไว้ใจเธอคนเดียวนะ เออ ป้าครับ ผมว่ามันไม่เหมาะนะครับ นี้ทำไมจะไม่เหมาะล่ะ และเธอเอาเกณฑ์อะไรมาวัดว่าอันไหนเหมาะหรือไม่เหมาะ เรื่องแบบนี้น่ะ มันไม่มีอะไรวัดทั้งสิ้นแหละ หลังจากที่พูดจบ ป้าของผม เธอก็เริ่มลงมือทันที ตอนแรกผมก็ไม่กล้าและก็ยังอายๆอยู่ครับ แต่ป้าเธอเก่งมาก ทำเอาผมคล้อยไปตามใจของตัวเองครับ และเราก็ลงเอยจบกันด้วยดี ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ป้าเขาก็ไม่เคยพาผู้ชายคนอื่นเข้ามาในบ้านหลังนี้อีกเลยครับ และเธอก็ไม่เคยโหยหาผู้ชายคนอื่นอีกเลย นอกจากผมเพียงคนเดียว จนในที่สุด ป้าก็ได้ตั้งท้องกับผม ครอบครัวของเราก็สมบูรณ์แบบมากครับ ใครที่มีโอกาสเป็นแบบผมบ้างครับ ลืมบอกไปนะครับว่า ป้าของผมนั้นไม่ใช่ป้าแท้ๆ แต่ว่าผมนับถือป้าเหมือนกับป้าแท้ๆเลยครับ ตากับยายของผมได้เลี้ยงป้าตั้งแต่เล็กครับ มาคู่กันกับแม่ เพราะว่าพ่อแม่ของป้าได้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทั้งคู่ครับ ตายายของผมก็เลยเลี้ยงอุปถัมภ์ครับ